เชิญเลยค่ะเชิญแรงๆเข้าที่ตรงกลาง
ถึงเวลาแล้วนะคะ
ไม่ต้องมาถ่ายวีฟอร์ <laughs> สับ รอรอเห็นทีเดียว
เอาถ่ายรูป before ก่อน
เห็นทีเดียว after ไปเลย
นะคะทุกคน ไปตกใจน้องปายไม่มีคิ้วตอนออกออกมันออกจากบ้าน
ก็จะประมาณนี้
กูไม่มีกว่าเล่นกว่านะ
คิ้วไม่มียังไงก็ประมาณนี้ก็มีประมาณนี้
มาแล้ว มาค่ะ
แต่คือมันมืดไงที่
เราถึงร้านกันแล้วค่ะทุกคน พร้อมกับกับข้าวในมือ เยอะแยะได้อะไรทั้งสิ้น
ก็ใหญ่กว่าเรา
สวัสดีค่ะ แอนแอนแอน
มึงชื่อแอนเหรอ
อ่า
อืม โอ้โห
นี้
คือนะคะ
อ่ะตรงนั้นนี่ก็ได้
คนตอนเช้า ก่อนจะแต่งหน้าได้ๆ
ใครทำไมกินเยอะจังวะ
เออที่แรกว่าจะบ่กินเขาวเพราะว่าจะไปเอาออก
บัวแล้ว
ตัวนี้
ไม่เป็นไรกินด้วยกัน
พร้อมไหมพร้อมไหมวันเนี้ย
ไม่ มาแบบสลืมสลือคือแบบ
นะคะ
ง่ายๆ
เราจะไปกิน
ใช่ไหมนั่นไงมองตาปิบ
โอ้โหค่ะ
กินยังไง ที่ประจำกรกัน
มีมี